ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว คนนี้ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วมั่ง ขอยืมแว่นหน่อยได้ไหมฮะ ด้านหน้าเวทีเนี่ย นี่ถ้ามีขันอีกหนึ่งอันกับไม้เท้าอันหนึ่งจะครบเลย ครบเซตนะครับ และถามว่าทำไมต้องยืมแว่นครับ เรามีสิ่งที่ต้องใช้นะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จะเข้ากับเพลงต่อไปที่เราจะร้อง นะฮะแต่ละคนอาจจะงงว่าเอ๊ะมันจะใส่แว่นทำไม นะครับขออนุญาตใส่แว่นทั้งสองเพลงได้ไหมได้ไหมฮะได้ไหมได้ไหม แต่ว่าเราจะมองไม่เห็นแววตาซึ่งกันและกันนะ
โอ๊ยไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
อะไรนะ
ไม่เอา
อะไรนะอะไรนะ
ไม่เห็น
เงียบเลย
ไม่เอา
ไม่เป็นไรนะครับ
แค่นี้ก็ไม่เห็น
หลายๆเสียงข้างล่างอาจจะพูดมาแล้วไม่ได้ยินนะครับส่งมาทางใจแล้วกัน ด้านนู้นได้ยินเสียง ไม่เป็นไรนะครับเขาบอกว่าการที่เรา ส่งความรักมานะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับรักกันไปเยอะๆนะครับแล้วเราก็จะมีความสุขนะครับอ่ะอยากสนุกกันหรือยัง จริงๆสนุกมานานแล้วนะแต่ว่าเราจะสนุกขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับเพราะว่าเพลงต่อไปหลายๆคนน่าจะเคยฟังแล้วก็ชอบด้วยนะครับยิ่งหลายๆคนที่อายุหลักเกิน30
ไม่ถึง
น่าจะชอบเป็นพิเศษ มา